สวัสดีครับวันนี้นะครับผมครูนัยนะครับจะพามาดู การสอบนะครับรถขนส่งชนิดที่สามนะครับ ถ้าเดินหน้าเทียบทางเท้านะครับ ที่นักเรียนรถขนส่งของเรากำลังจะสอบนะครับอันนี้เป็นท่าเดินหน้าเทียบทางเท้ากติกาง่ายๆครับคือรถจะต้อง เอ่อไหลมาช้าๆเรื่อยๆนะครับโดยที่ห้ามเบียดฟุตบาทนะครับห้ามหยุดอยู่กับที่นะครับจะหยุดณจุดเดียวคือจุดที่กำหนดให้หยุด นะครับ ตอนหยุดนะครับล้อจะต้องห่างจากฟุตบาทนะครับหรือ ขอบทางนั้นไม่เกินยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซน โอเคนะตอนนี้บรรยากาศก็จะมีรถจักรยานยนต์เรียนอยู่ด้วยนะครับ โอเคนักเรียนเริ่มพร้อมแล้วนะครับ มาเลย เดี๋ยวก็จะมีบรรยากาศรถจักรยานยนต์เรียนพร้อมนะครับวันนี้ เออกดไฟเลี้ยวถูกต้องนะครับ โอเคครับ จอดในจุดที่กำหนดให้จอดนะครับก็คืออยู่ใน เส้นนะครับ อยู่ในเส้นนะครับ ทะเบียนรถต้องเลย นะครับห่างจากจุดที่กำหนดให้หยุดหยุดได้ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับอันนี้ถูกต้องนะครับแล้วก็ล้อนะห่างฟุตบาทไม่เกินยี่สิบห้าเซน อ่าอันนี้ถูกต้องนะครับโอเคผ่านครับไปได้เลย นี่เป็นการสอบนะครับถ้าเดินหน้าเทียบทางเท้านะครับ